โอ้ดูเด็ผงละเอียดไหมแต่ว่าก็ยังเป็นเม็ดอยู่ทำไงดีเนี่ยอ๋อนอมคอดีกว่าไหม
อืม
หรือว่าคุณมีเฮ้ย เฮ้ย
จู่ๆก็โผล่มาซะงั้น
อยู่ๆก็โผล่มา
อ่า
ไอ้ 3Bomber เอาเข้ามาอยู่อย่างนี้อย่างนี้ได้ปะครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อย่างนี้เหรอทำอย่างนี้เหรอกี่ทีอ่ะ
กดเร็วๆเลยครับ
คนเร็วๆอย่างนี้เหรอเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วเคาะไหมอ่ะ
เคาะนิดหนึ่งโอเคจบ
เฮ้ยโอ้ย ซื้อได้ที่วานิวิโต และต่อไปก็คือโอกาสด้วยแล้วกันเนาะ
ใช่
จัดไปครับผม
ซูมดูของอีกทีครับ
เข้าแล้วครับผมโคตรดีจัดไปแล้วก็แดกซะ
เดี๋ยว ลองทำแบบ นั้นดูนะ
อ้าวมือเหรอมือเหรอ
เดี๋ยวลองทำ20 ครั้งให้ดูเนาะ
มันใส่กันนะ
อันเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถ
เจ็ดโด
เตรียมกาแฟได้รวดเร็วขึ้นด้วยครับ
ชอบไอ้ตรงนี้ยิกกว่า แล้วก็กันเข็มไม่ให้มันล้มโดนด้วย
ใช่ครับ
ไม่ให้มันเบี้ยวด้วย
ตัวนี้ค่อนข้างออกแบบค่อนข้างดี
safe เข็มโคตรดีเลยแล้วก็มีเข็มแถมให้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยรีวิวเจาะให้อีกทีแค่นี้พอเดี๋ยวอย่าลืมว่า Oka Cafe กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ครับและก็ต้อง แดกซะ